สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านกลางด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านกลางก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2483 บนเนื้อที่ 12 ไร่ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนายรัฐสิทธิ์เบ้าอาสาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางสาวจุรีรัตน์เกตนิน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ พิชิตPISA มีการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่ 1 การเตรียมการ ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และเนื้อหาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รวมถึงการจัดกิจกรรม Active Learning โดยใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ พร้อมทั้งศึกษาวิธีการสร้างแผนการเรียนรู้ และวัดผลการเรียนการสอน ขั้นที่ 2 การดำเนินการ กำหนดสาระสำคัญและจุดประสงค์การเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด สร้างแผนการเรียนรู้ Active Learning พร้อมแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์และแบบประเมิน โดยทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่างและหาค่า IOC ความยากง่าย อำนาจจำแนก และความเชื่อมั่นของแบบทดสอบ ขั้นที่ 3 ประเมินผล นำแผนการเรียนรู้ไปใช้ในกิจกรรม Active Learning วัดผลระหว่างเรียน ใช้แบบทดสอบวัดผลทั้งก่อนและหลังเรียน วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และใช้แบบประเมินหลังจากเรียนจบ ขั้นที่ 4 การตรวจสอบ ตรวจสอบแผนการเรียนรู้ แบบทดสอบ แบบประเมิน และเกณฑ์การประเมินในระบบ OBEC Content Center และปรับปรุงแก้ไขหากพบปัญหาเพื่อพัฒนาการสอนต่อไป ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความเข้าใจในการเรียนรู้แบบ Active Learning และพัฒนาทักษะสำคัญ เช่น การสื่อสาร การแก้ปัญหา และการใช้เทคโนโลยี ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น ส่วนครูสามารถใช้ชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปรับปรุงการสอนให้ทันสมัยและใช้เทคโนโลยีได้มากขึ้น ผลสัมฤทธิ์ของงาน นักเรียนพัฒนาทักษะและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น ส่วนครูใช้เทคโนโลยีและชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อเสนอแนะ 1. ผู้สอนควรวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้ชัดเจนและรัดกุม เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามแผน 2. ผู้สอนควรดูแลและให้คำแนะนำแก่ผู้เรียนที่ขาดทักษะ โดยการทำหน้าที่เป็น Facilitator และ Coach อย่างใกล้ชิด 3. นำนักเรียนที่คิดช้าหรือมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์น้อย มาซ่อมเสริมและเล่นเกมคณิตศาสตร์บ่อยๆ ขอบคุณที่รับชม